เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับ ตอนนี้เราอยู่กับ Sifu กันใน น่าจะเป็น part สุดท้ายแล้วนะครับ part นี้เราไปตี บอส สุดท้ายนั่นก็คือ ไอ้หยางที่ศูนย์พักฟื้นครับ ไปเล่นกันเลยดีกว่า มา ศูนย์พักฟื้น ตอนนี้เราอายุที่ยี่สิบห้ามั้ง เป็นไง เจอบอสตัวที่สามกับตัวที่สี่กระทืบไป ง่อมเลย เพิ่งยี่สิบห้าเองสบายๆทุกคน เราก็มาแล้ว เราก็
Welcome to the sanctuary.
ซัดทุกตัว อืม มันเตะตัดขายังไงวะ
She can't keep up.
ไม่ไม่ตายสักทีตายยากตายเย็น
Greetings. Can I help you, madam?
Madam do you need something? I don't need anything. I need to ตบหัว
May I help you, ma'am?
อืม ขออนุญาต ขออนุญาตตบหัวนะ ขออนุญาต ขอ ขออนุญาตด้วย ขออนุญาตเลย อืม ฟาดกับขอบโต๊ะไป วิ่งมาซ้ำแล้ว เฮ้ย นี่
Not too bad.
เปลี่ยนไป สวยกระทืบ อืม พี่แน่น พี่อ้วน อืม อีกหนึ่งคนตามตามกันไป ขออนุญาตอัพเป็น เพิ่มความแรงอาวุธไหม มา เราจะอาวุธไปตบทุกคน ลองไฟไหม้นะครับ อย่าลืมปิดเตาแก๊สกันด้วยนะทุกคน เป็นเรื่องที่สำคัญมาก เราต้องวิ่งไปห้อง นี้ แล้วก็วิ่ง ไม่มีใคร ขึ้นบนเลยดีกว่า เจอหนึ่ง
These rooms are for our special.
เจอหนึ่ง ถีบแล้ว อืม อืม โอ้ อืม โอ้ สวย ไม่เก็บมาแล้วในเรื่องอ่ะ เก็บคนดี กว่า ขออนุญาตตบหัว
Come forward.
เฮ้ยอย่า มา เอ้า แค่ตรงนี้มีกระบองอันหนึ่งเหรอ แย่ละ มันจะจำผิดนะ แต่ไม่เป็นไร ไป
Let's wrap up today's list.
เราไม่ตบตัวบนนะนี่เป็นคนธรรมดา
I need to greet our guest.
เฮ้ยเดี๋ยวดิกดนี่ แล้วเหวี่ยงลงไป ลงไปซ้ำ ซ้ำซ้ำศพ อืมยังก่อน โอ้ สวย เราก็วิ่งต่อ ตรงนี้ ตรงซ้าย แล้วก็ เราก็ทำไง เราก็ตบหนึ่งท
It is an honor. No way.
ี ขึ้นไปทำไมลงมา อย่าปีโต๊ะ เฮ้ย หิวเหลือเกิน อืม finish finish ตาแล้วเอาขวดมา นี่นี่มังกรมังกรมังกร อาวุธคล่องแคล่วเฮ้ยเอาไม้ดีกว่าวะ ไม้ดีกว่าไม้ดีกว่าเห็นใจละ
You need to be purged.
มา
Relax and
อุ้ยอุ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยแป๊บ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 ตั้งหลักตั้งหลักตั้งหลัก อ้าว โอ้ย โอ้ย ไม่ควรจะตายนะตรงนี้เอาตรงเลย ไม่ควรจะตายอย่างยิ่งเลยนะ ใช่เรื่องไหมเนี่ย อ่ะ อ่ามันใช่เรื่องไหม เฮ้ยแปลกว่ะ เฮ้ย แปลกๆอะ มา ฟินิชไปไอ้น้องเก่งเหลือเกินเอามีดมา กุญแจ เพื่อที่จะเปิดประตูตรงนี้ ไข ประตูอโลมาเทเลพี มาพี่แน่น
Journey of a thousand miles begins with I'll be with you in
ไม่ไม่ไม่เอาตัว นี้ก่อน เฮ้ย เฮ้ย โอ้ยโอ้ย อ๋อ ตบ อืม finish เลย โอ้ เก่งแท้วะ เก่งเหลือเกินนะ เก่งเหลือ เก่งเหลือเกิน เก่งกันเหลือเกินในพวกนี้ เอานี่มา ขออนุญาต เฟี้ยง เฟี้ยงไปก่อนหนึ่ง นี่ อืม สามศพ มา บล็อก หลบ บล็อก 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 หลบ อืม ซ้ำ หลบแล้ว ไปคุยกับรากมะม่วง ไปตรงนี้มาก้อนหนึ่ง เราจะไปปลาตรงข้างบนนะทุกคน มา
To reveal the path you must
อืม อืม ไปคุยกับรากมะม่วงข้างล่าง เอาบองมา ไปคุยกับรากมะม่วง บองมา เฮ้ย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  เอา อุ้ยโหเกือบตาย เกือบตาย เจ็ดพันเจ็ด มา สีเขียว สีแดงครับ เป็นป่า นี่นะน้ำ นี่เหมือนเป็นอะไร ดินเหรอ ทำอะไรดีนะ นี่นะ ถึงแม้มันจะไม่ช่วยแล้วก็เถอะ อุ้ย เก็บก่อน เก็บ เก็บมาสิ มาทุกคนเรามาถึงหน้าห้องบอสกันแล้ว สบายสบาย เปิดประตูหัวใจ ไอ้ยัง
Time has passed since the days I trained you.
มัน ผ่านไปไวมากนะตั้งแต่วันที่ฉันสอนแกนะ
We were family.
เราเคยเป็นครอบครัวนะ
At least, that's what I believed.
อย่างน้อยฉันก็คิดแบบนั้นนะ
But then, during my darkest days,
แต่ในวันที่มืดมิดที่สุด
your father revealed his true self.
พ่อของแกก็เปิดเผยธาตุแท้
He never cared about us. He cast me out.
เขาไม่เคย สนใจเราเขาขับไล่ฉัน
He abandoned us.
เขาละทิ้งพวกเรา
Tell me,
บอก ฉันมาสิ
what would you do to save the people you love from
แก ทำยังไงเพื่อช่วยคนที่แกรักให้พ้นจากสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้
Wouldn't you cross every line?
แกทำทุกสิ่งแหกทุกกฎเกณฑ์ไหม
Break every rule?
ฮะตอบฉันมาสิ
Wouldn't you challenge death itself?
แกจะไม่ท้าทายความตายหรือไง เฮ้ยไม่ตายได้ไงวะ อุ้ย อืม
You want revenge,
ต้องการแก้แค้นใช่ไหม
little sister?
น้องสาว
Show me.
โชมี ห้องประลองเฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้ใครจะคลิปในเรื่องวะ
Eight years?
ตายละ
Come on.
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มา โอ้
I don't think so.
เฮ้ยเฮ้ย บล็อกบล็อก บล็อกเฮ้ยแปลกแปลกว่ะ
Do better.
แปลกแปลกว่ะ
Try harder.
อย่าบอกนะว่า มา บล็อกบล็อกทุกคน โอ้ ตายละ ยี่สิบเจ็ด มา บล็อกเข้าไปบล็อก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 โอ้ยบล็อกไม่ไหวแล้ว
Try harder, you.
หลบนะครับดึงตัวหลบ ดึงตัวหลบ ดึงตัวหลบ อืม
I don't think so.
โอ้ย มา เฮ้ย อืมเป็นไงเฟี้ยวปะ
Eight years?
อืมเฟี้ยวปะ เอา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 ค่อยๆนะ มา อืม เข้าไปดูวะ อ้าเรียบร้อยกูตาย ยี่สิบเก้าอะไรทุกคน ทำไมตัวนี้ก็ไม่ค่อยยากหรอก เราแค่ต้อง บล็อกแล้วก็หลบ แต่ส่วนใหญ่ต้องบล็อกนะ ไม่งั้นเกรดมันจะไม่ขึ้น อะไร ต่อยได้สองที
Do better. Try hard.
สวย ไปแล้วหนึ่ง ไปแล้วหนึ่งชีวิต อืม
In the end,
ท้ายสุด
you're still that same child I knew.
แกยังเป็นเด็กคนเดิมที่ฉันรู้จักนะ
Helpless.
ทำอะไรไม่ถูก
Like the night I killed your father.
เหมือน คืนที่ฉันฆ่าพ่อแก ไงล่ะ
You're here, in front of me,
แกมาอยู่ตรงหน้าฉัน
only because of this pendant.
ได้ก็แค่เพราะเครื่องรางเท่านั้นแหละ
But what if I take it from you?
แต่ถ้าฉันแย่งมันมาจากแกล่ะ
Will you fear death once again?
แกจะกลัวความตายอีกครั้งไหม
You sound like the frightened one to me.
แกพูดเหมือนคนที่กลัวมากกว่านะ มา โอ้ยอุ้ยหลบหลบเกือบไป โอเคทุกคน ต่อยได้สองทีนะ
I bet Sifu didn't teach you this one.
เต็มหลบ หลบสามทีดึงหลบสามที อืม ยังได้อยู่ ยังเฟี้ยวอยู่
Father didn't have time to
อื ม ต่อยได้สองที เฮ้ย กดเกินเหรอ กดเกินในกระเพาะเหรอ โอ้โห เพลงเสียเป็นหนึ่ง สามสิบเอ็ดแล้วนะ จะแก่ละ จะเริ่มแก่ละ อืม อันนี้หลบสองทีนะ บล็อกแล้วก็หลบ อันนี้ก็บล็อกก็หลบหลบไป ให้เตรียมหลบ โอ้ หลบซับ ยากเหลือเกิน หลบ แล้วสวนไป หนึ่งสอง บล็อก บล็อก อ๋อ บล็อก บล็อก หลบ หลบ สวนไป หนึ่งสอง บล็อก บล็อก หลบ หลบ หลบไม่พ้นเลย อ๋อ หลบก่อน หลบก่อน ขอฮิ้วก่อน เอามันเข้าไป มันติดตันเมื่อกี้ เข้าไปนัว ตัวต่อ โอ้ย หลบ อืม สองที น้อง เตรียมหลบ อืม อืม หลบ อืม อุ้ยหลบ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  อืม อืมใจเย็นนะ เต็มหลบนะทุกคน ปุ๊บปั๊บปุ๊บ เก่งนักหรอฮะ อย่า ไม่น่าห้าวเลย มันตีได้แค่สองทีอะทุกคน บล็อกแล้วก็ตี ถ้าเราห้าวจะเป็นแบบเมื่อกี้นะ บล็อกบล็อกสวยรอรอก่อน
Don't insult me by trying to spare me.
บล็อก บล็อกเต็มหลบ อืมถีบไปถีบส่ง อืม ติดตันหรอติดติดติดตันแล้วหรอฮะซ้ำ ติดตันหรอ ไว้ชีวิตไป เท่ๆโดนขโมยแล้วก็ เรียบร้อย Peace อยู่กับฉัน เอาว่ะไม่ตายนะ ไม่ตาย โยนทิ้งทำไมนะมันของดีนะ
Sifu's lineage ends here.
สายเลือดของอาจารย์จบลงที่ความตายของแกตรงนี้แหละ
Your death.
มา เป็นนี้ก็บล็อกอย่างเดียวทุกคนพยายามบล็อก บล็อกเข้าไปเรื่อยเดี๋ยวมันเกมจะครบเรื่อยๆ กดบล็อกมั่วๆไปเลย พอเราไม่ตายอยู่แล้วตรงเกียรตินี้ ไม่เป็นไร มา สวย finish ไป ให้มันจบที่ตรงนี้ เอ้ย อืม เรียบร้อย ถึงเวลาที่ต้องปล่อยวางนะ
This is Wudo.
นี่คือคุณธรรม แล้วเราก็เออ เออ อ้าว ไงงั้นนะ อันนี้คืออะไรสีทองเหรอ ใช่ไหม แล้วเราก็มาฟื้นที่ โลกหน้าแล้ว อยู่ที่ไหนก็ไม่รู้นะทุกคน แต่น่าเป็นโลกหน้าแล้วตอนนี้ เฮ้ยแป๊บแป๊บแป๊บเมื่อกี้เห็นอะไรแป๊บแป๊บไม่มีนะ เราขึ้นไปดูมังกรดีกว่าทุกคนจะได้เห็นมังกรด้วยนะ เราดูมังกรเลย นี่ มังกรจะมาจากตรงเขานะ เขาทางขวานะมาแล้วมาแล้วมาแล้วขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วอยู่กลางแล้ว ไอ้ยา ไม่ธรรมดา อะไรต้องปล่อยวาง ดู end credit กันดีกว่า end credit
Sifu.
Sifu น่าจะเป็นตัวเรานะ ถ้าผมเดาไม่ผิดจาก ไอ้ลูกประคำที่อยู่ที่มือ แสดงว่าเราไม่ตายนะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับเกม Sifu นะ สุดท้ายแล้วเราก็เป็นคนที่ปล่อยวางได้นะครับ ไม่ได้ แก้แค้นแต่อย่างใด ก็เป็น true ending ไป ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่เกมหน้านะครับหวังว่าทุกคนจะสนุกกันนะ บ๊ายบาย